ทำหลายเรื่องเพราะว่าพ่อแม่ก็จนเนาะก็ปิ้งกล้วยก็ปิ้งแคะนมครกก็แคะทำขนมขายก็ทำก็เยอะเรื่องแล้วพอโตหน่อยก็เรียนตัดเสื้อดัดผม ก็อยากเป็นช่าง ก็ได้อาชีพสองอันนี้มา ก็รักมารักสวยรักงามก็เลยชอบทำผม <coughs> อาม่าเนี่ยมันจะทำผมสั้นสวยผมยาวก้าวมวยเนี่ยมันจะจำไม่ค่อยได้มันก็ บางทีมาปั้นเหลืออีกช่อหนึ่งไม่รู้จะไปไว้ตรงไหนแต่ทำผมสั้นอาม่าทำสวย เขาไม่ค่อยถามเรามีแต่อาม่าบอกเขากวายเขาแต่งตัวก็บอกไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง คือเราทำมาได้แค่นี้เราก็ดีแล้วตอนนี้ก็จะหันไปดูลูกหลานว่าเขาเป็นยังไง คือก็เหมือนเป็นที่ปรึกษามั่งแนะนำเขามั่งเราเองก็พออายุ 70-80 เราก็ไม่อยากจะทำอะไรแล้ว เพียงแต่เราก็ดูแลสุขภาพแล้วก็ลูกหลานเป็นกำลังใจลูกหลาน เพราะฉะนั้นเราก็มีความใฝ่ฝันว่าจะดูแลตัวเองเนี่ยให้สุขภาพดีที่สุดจนกว่าจะสิ้นลม สุขภาพดีดีกว่ามีเงินเยอะๆขอให้สุขภาพดีพอใจใช่ไหมสุขภาพไม่ดีต้องอยู่โรงพยาบาลอยู่เรื่อยมีพันล้านหมื่นล้านก็ไม่อยากได้ขอเรามีพอมีพอกินก็พอใจ